สวัสดีครับสวัสดีพี่ทุกท่านด้วยครับเป็นไงบ้างครับไปกับเมื่อวานบอกเลยว่าบอลค่อนข้างเล่นยากพอสมควรเลยผมต้องขออภัยเพื่อนพี่ทุกคนด้วยครับแต่ว่าไม่ต้องเสียใจครับถึงเราจะเสียเราก็เสียไปด้วยกันอยู่แล้วเพราะว่าผมมาเป็นแนวทางให้พี่แล้วก็ฝากกดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานของเมื่อวานกันบ้างที่ผมให้ไปบอกเลยว่าค่อนข้างยับจริงๆผมต้องขออภัยเพื่อนพี่ทุกคนด้วยครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานวันนี้กันบ้างผมขอแก้ตัวแล้วกันมาดูที่คู่แรกครับทางด้านเชตโตฮาวาเปิดบ้านต้อนรับเยือนของทางด้านโคเปนเฮเกนเองอันนี้ก็เป็นลีกทางด้านยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเป็นบอลถ้วยนี่สำหรับเกมนี้จะเตะเวลา 2:00 ทางด้านเชตโตฮาวาเปิดเลทมาให้ดูดีที่เสมอหรือว่าหัวล้านเองเกมนี้บอกเลยว่าค่อนข้างสนใจแต่เกมนี้ผมมองว่าเป็นประสบการณ์มากกว่าคู่นี้ผมให้มองไปที่ประสบการณ์อย่างโคเปนเฮเกนมากกว่าเพราะว่าประสบการณ์ของเขาค่อนข้างเยอะและผมเชื่อว่าการเล่นนอกบ้านเขาก็ถือว่าฟอร์มดีมากแล้วผมเชื่อว่าอีกอย่างหนึ่งก็สภาพทีมตอนนี้บวกแรงจูงใจค่อนข้างแข็งแกร่งมากจริงไปได้เลยสำหรับทางด้านโคเปนเฮเกนครับไม่ต้องคิดเยอะเลยครับมาดูที่คู่ที่2ครับทางด้านลินฟิลด์เปิดบ้านต้อนรับเยือนของทางด้านคลิปตันวิวเองอันนี้ก็จะเป็นลีกทางด้านไอร์แลนด์เหนือพรีเมียร์ลีกครับก็จะเตะเวลา 1:45 ตามเวลาบ้านเราเกมนี้ครับทางด้านลินฟิลด์เปิดเลทมาให้ดูดีอยู่ที่ 0.75 เกมนี้บอกเลยว่าค่อนข้างน่าสนใจมากสำหรับทางด้านเจ้าบ้านอย่างลินฟิลด์ ผมบอกเลยว่าเกมนี้สภาพทีมตอนนี้หรือว่ามันเป็นบอลสไตล์บุกด้วยกันทั้งคู่อยู่แล้วยังไงเกมนี้ก็ต้องเปิดเกมแรกกันแน่นอนและคู่นี้ผมให้มองไปที่เจ้าบ้านอย่างลินฟิลด์ได้เลยแล้วก็มองไปที่กำแพงสูงเต็มเวลา 90 นาทีได้เลยครับค่อนข้างน่าสนใจจริง กำแพงสูงเต็มเวลา 90 นาทีครับคู่ที่ 2 มาดูคู่ที่3เลยครับทางด้านคูซาเดอร์ครับเปิดบ้านต้อนรับมาเยือนของทางด้านคาริกแรนเจอร์นี่ ก็จะเตะเวลา 1:45 เช่นเดียวกันครับก็อยู่ในลีกทางด้านไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกอยู่เกมนี้ทางด้านคูซาเดอร์ครับเปิดเลทมาให้ดูดีที่ 1.25 เกมนี้บอกเลยว่าค่อนข้างสนใจอันดับที่ 5 ของตารางมาเจอกับอันดับที่ 9 ของตารางอย่างนี้หัวตารางกับกลางตารางมาเจอกันอย่างนี้ยังไงก็ต้องเปิดเกมแรกแน่นอนแล้วคู่นี้ครับครึ่งแรกมีประตูแน่นอนผมมั่นใจแล้วผมเชื่อว่าเกมนี้ทางด้านคูซาเดอร์ไปได้แน่นอนครับแรงจูงใจตอนนี้ก็เรื่องสภาพความพร้อมก็อาจจะเป็น ทีมได้เปรียบอยู่ทางด้านแรนเจอร์อยู่แล้วและคู่นี้ผมมองไปที่กำแพงสูงเต็มเวลา 90 นาที ค่อนข้างน่าสนใจครับ จะได้ไม่เจ็บตัวมองไปที่กำแพงสูงครับมาดูที่คู่ที่ 4 ของวันนี้ครับทางด้านสวินดอนทาวเปิดบ้านต้อนรับเยือนของทางด้านอาร์เซนอลU21อันนี้ก็จะเป็นลีกทางด้านอังกฤษจอห์นสโตนเพนโทฟี่นี่ก็จะเตะเวลา 1:00 ตามเวลาบ้านเราเกมนี้ครับทางด้านสวินดอนเท้าเปิดเลทมาให้ดูดีที่ปอปา2ตัวหรือว่าปอปาตากลมนั่นเองคู่นี้มันเป็นบอลสไตล์แบบว่าบอลเยาวชนด้วยยังไงเกมนี้มันเปิดเกมได้แน่นอนแล้วคู่นี้ผมให้มองไปที่กำแพงสูงเต็มเวลา 90 นาทีค่อนข้างน่าสนใจกว่า จะได้ไม่เจ็บตัวครับยังไงก็ต้องเปิดเกมแรกก่อนแน่นอนสำหรับคู่นี้ครับแล้วคู่นี้ผมให้มองไปที่ทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลได้เลยเพราะว่าเขามีสภาพความฟิตที่พร้อมอยู่แล้ว เขามีความกระตือรือร้นกว่านั่นเองสำหรับทางด้านอาร์เซนอลมาดูที่คู่ที่ 5 ของวันนี้ครับทางด้านสตอตพาวเปิดบ้านต้อนเยือนของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดU21นั่นเองก็จะเตะเวลา 1:30 ตามเวลาบ้านเราเกมนี้ครับทางด้านสต็อกพอร์ตนะครับเปิดเลทมาให้ดูดีที่ 0.75 เกมนี้บอกเลยว่าค่อนข้างน่าสนใจสำหรับทั้ง2ทีมนี้เพราะว่ามันเป็นบอลสไตล์บุกกันทั้งคู่อยู่แล้วแล้วยังไงเกมนี้บวกแรงจูงใจก็สภาพทีมก็อาจจะไม่เป็นรองกันอยู่แล้วและไงเกมนี้ก็ต้องเปิดเกมแรกกันแน่นอนคู่นี้ผมไม่มองไปที่กำแพงสูงเต็มเวลา 90 นาทีเช่นเดียวกัน มาดูที่คู่สุดท้ายวันนี้ครับจะเป็นลีกทางด้าน ฟินแลนด์ดิวิชั่น2ครับทางด้านจีวายคีล่าเปิดบ้านต้อนรับเยือนของทางด้านอีคีนานี่ ก็จะเตะเวลา 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเราครับทางด้านทีมเยือนอย่างอีคีนาและเปิด rate มาให้ดูดีกว่าที่ครึ่งช่วงตัวถึง1เกมนี้บอกเลยว่าค่อนข้างน่าสนใจจริงสำหรับทางด้านทีมเยือนอย่างอีคีนาครับเพราะว่าผลงานการเล่นนอกบ้านของเขาก็ถือว่าฟอร์มดีมากแล้วผมเชื่อว่าครับเกมนี้ทางด้านทีมเยือนไปได้แน่นอนครับค่อนข้างมั่นใจจริงแล้วก็ที่สูงแรกในวันนี้ที่ผมจะให้ครับก็จะเป็นทางด้านเชสโตฮาวานะครับ เชสโตฮาวาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นทางด้านสตอตพอตนะครับ ตัวท้ายก็เป็นทางด้านจีวาคีล่านะครับ สำหรับวันนี้ก็ใครที่ไม่อยากพลาดแนวทางฟุตบอลดีๆอย่างนี้ครับฝากกดติดตามกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับวันนี้ต้องพี่ตี๋ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ